ยังไม่รู้เลย อยากให้เธอไปเจอเธอไม่เจอเขาก่อน
อยากนั่งดูงานก่อน
มาเขาดาวที่ห้อง ใช่ เอ้ยอย่าพูดคำหยาบกันนะเธอเราถือว่าขอ เออจริงแก้แพง ไม่บอกเดี๋ยวบินในไลฟ์อีกหลังไม้หลังไม้ ขอบคุณนะคะ รับแม่ค้าแทนได้ไหมเอาปะ ขายเสื้อ <laughs> นี่ถ้าคนทักมันก็น่ารักนะมันน่ารักนะได้มาแพง ใส่ครั้งเดียว ไม่มีอะไรขายก็แบบเวลาใครถามก็จะได้แบบ ซานต้าส่งเขาน่ารักว่าให้หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ขายไหมคะแทนเสื้อจริงปะ หน้าตาใครยังไงครับอย่ารีวิวหน่อยจะส่ง ไม่เอา พี่ช่วยกันขอใจให้หนูหน่อย
เออเราไปแล้วเราอะตายหาขึ้นมาอีก
ช่วยกันขอใจให้หนูหน่อยค่ะอุ้ยพี่เบนซ์สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
พี่เมโลเดียอะไรปะ
เอาเสื้อคลุมออกปะหรือว่าใส่เสื้อคลุมนี่แหละ สร้อยคอนั้นใครซื้อให้ซื้อเอง
เราคล้ายๆเราแดงอะ
ไม่ใหญ่นะหันข้างนี่ ใหญ่ตามหน้าหนูหรือเปล่า หนูอ้วนขึ้นไง เอาออกค่ะ หนูอ้วนนะไม่ใหญ่นะดูจมูกหนู
กูไม่รู้ว่ามันขายใช่ไหมมันจะเอามาเรามันจะเอามาเราอีก
เดี๋ยวให้ลูกน้องเติมเลย <laughs> จริงปะ จริงไหมพี่เบนเติมไม่เป็นหรอ
แล้วน้องอะ
เฮ้ยขอบคุณนะคะ อย่าส่งแมวหยิกแก้มหนูทั้งไลฟ์อ่ะเมื่อวานเนี้ย หนูจำได้
ใช่เลย
ได้ยินเสียงหนูปะ อย่ามาว่าหนูไม่สวยนะ ก็อยากสวยอยู่
อีกี้พรุ่งนี้ว่าเราเลิกเอง
อยู่ไหนนี่อยู่โรงเรียนค่ะอยู่โรงเรียนค่ะเพิ่งสอบเสร็จ จะตอบได้ไงหนูตอบได้เฉพาะคนที่หนูติดตามกลับฟอกลับอย่างเงี้ย หนูจะตอบจะตอบได้ในไอจีอะ
ของกูจุ่มแล้วไม่ตอบ เออ
ไม่มีหรือเปล่า
กูแม่ไม่ตีนอกรอบ
อ๋อได้แล้วนอกรอบ
แบบแมว
เพราะว่าเหมือนต้นไม้ของเรา
เออ
ฝากเคาะใจให้หนูหน่อย หล่น
ไม่นับบอกว่าเลื่อนไปไม่มีกำหนด อุ้ยน่ารักอ่ะ ขออีกเส้นหนึ่งได้ป่ะสีขาวอ่ะ
ทำยังไงจะคอได้เนี่ยคนสวย นั่งรถเที่ยวกับพี่ไหม
ยอมที่เหลือตักขึ้น อุ้ยร้านซื้อมาให้เต็มเลย
แฟนกับอะไร นางแฟนกับอะไร
ไม่ให้ดู นี่นะ
ออมดีวะ เออ ออมดีวะ
สลับสีขาวสวยมาก
ทำดีมากเพื่อน เราไปกินข้าวด้วยกัน
เหงาอ่ะเราชาร์จแบต ไม่อยากนอนดูการ์ตูนนะแต่ว่า
ต้องออมสลุมสิ เออ ใช่ใช่
ธนาคารอ่ะแล้วหลังคาการ์ตูนนั้นเล่นไปกี่ตอนแล้วก็ไม่
จริง ช่วยเคาะใจให้หนูหน่อย
อีพี อีพี เขาบอกได้พรุ่งนี้ โอเคโอเค เลื่อนเปิดเทอมเปิดเรียนอะไรอ่ะ เกือบหนักลงมาแล้ว
ลงมาช่วยได้ลงมาเล่นใช่
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเราไม่ได้ทำค่ะ
น้ำไม่น้ำ
ไม่ได้กินของ
สวยจังคะไม่สวยเลย ไม่สวยก็เลยนอรอหนูสวยก่อน ถ้าเราอยู่ตรงไหนขอไปเจ็ดขึ้นแต่พี่จีบพี่ยัง ขอบคุณนะคะ
ไม่เราไม่ได้ มือแค่ตัดไง เข้าใจพี่นะ
หัวฟูหมดเลยวะ นั่งสอบไง นอนไม่ได้นั่งหรอกนอน
อันนี้แพงปะ